สวัสดีค่ะแพรฟอร์ดพรีเมียมค่ะ วันนี้ค่ะแพรนำความพรีเมียมนะคะ มาในรูปแบบของ Ford Ranger Raptor X คันนี้เลยนะคะ แล้วก็สีพิเศษค่ะ สี Conquer Grey นะคะ หรือว่าสีเทานั่นเอง วันนี้น้องแพรจะพาไป zoom in Accessory นะคะ ที่จัดแต่งให้กับคุณลูกค้าที่น่ารักนะคะ ชิ้นแรกชิ้นนี้เลยเป็นกันชนหน้า Hamer นั่นเองค่ะ ทั้งชิ้นแบบนี้นะคะ มีความแข็งแรงทนทานมากๆนะคะ เว้นเซ็นเซอร์ไว้ให้แล้วนะคะ 4 จุด พร้อมกับติดตั้งไฟตัดหมอกที่เป็น double light เพิ่มให้ด้วยนะคะ ด้านข้างกันที่เป็น LED จัดเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะคะ เป็นกระจังหน้าทรงเดิมที่เป็น Raptor แต่ว่าเป็นฟอนต์ metallic นั่นเองค่ะ ติดตั้งไฟยาวให้ด้วยนะคะ 3 ตำแหน่งแบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟนะคะ Mustang ด้านหน้า เต็มระบบเลยครีบฉลาม 3 ครีบนะคะ แล้วก็ไฟ Daytime Running Light แบบนี้เลยนะคะ เท่ๆ cool ๆแบบนี้เลย ถัดมาเลยนะคะ มาที่ด้านท้ายบ้างค่ะ จัดเปลี่ยน roll bar เหล็กของ Hamer นั่นเองค่ะ ดีไซน์เท่ๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีไฟดวงที่ 3 เป็นไฟท้ายที่เป็นไฟ LED ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟเบรกนะคะ เห็นชัดเจนเลย อีกชิ้นหนึงค่ะ เป็นไฟท้ายนะคะ รูปตัว C ค่ะ แล้วก็โคมค่ะ เป็นโคมดำ smoke clear แบบนี้เท่ๆ เด่นมากเลยนะคะ พร้อมกันนี้อีกชิ้นหนึ่งนะคะ เป็นกันชนท้ายเหล็กของ Hamer นั่นเองค่ะ มีเว้นระยะสีด้านหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ 4 จุด ทั้งชิ้นมีห่วงลากไว้ลากจูงของได้นะคะ ติดตั้งให้สวยงามเรียบร้อยกับคันนี้เลยค่ะ Ford Ranger Raptor X นะคะ มูลค่าของเขา 1,729,000 บาท และสีพิเศษสี Conquer Grey สีเทาแบบนี้เพิ่มอีก 10,000 บาท เท่ากับ 1,739,000 บาทนั่นเองค่ะ กับ ฟอร์ดพรีเมี่ยม ค่ะ